วงในเผยเบื้องหลังดีลณเดชน์เล่นฟ้าจรดทรายเผยตัวเก็งนางเอกครั้งแรก สาวคนนี้ตัวเก็งนางเอกหรอ กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาทันทีหลังมีการเปิดเผยว่าพระเอกชื่อดังอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ คือหนุ่มปริศนาที่จะมารับบทบาทของชารีฟ พระเอกฟ้าจรดทราย นวนิยายขึ้นชื่อในตำนานของโสภาคสุวรรณนักเขียนชื่อดังที่ครองใจผู้อ่านยาวนานมาก ล่าสุดมีรายงานจากนักข่าวบันเทิงชื่อดังบอยจาก Facebook The Entertainment ระบุถึงดีลลับๆของณเดชน์ที่มารับเล่นมิวสิคัลครั้งนี้ว่าคุณบอยติดต่อณเดชน์ระหว่างช่วงคาบเกี่ยวการต่อสัญญาของช่อง 3 แต่ตอนนี้ณเดชน์เซ็นต่อกับช่อง 3 แล้ว 5 ปี และสามารถเล่นฟ้าจรดทรายได้ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไปโปรโมทที่ช่องวัน 31 ในขณะที่คนจะมารับบทเป็นมิเชล นางเอกของเรื่องนั้น นักข่าวคนดังคิดว่าน่าจะเป็นแก้มกุล นางเอกจากเรื่องพิศวาส เดอะมิวสิคัลนั่นเอง